สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาทุบดาวตก ID ที่เหลือกันนะครับ กับคำถามยอดฮิตนะ คือดาวตกมาคำถามนี้ต้องมีแน่นอนครับว่าล็อกยูทหรือเปล่านะครับ ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับว่าล็อกไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดล็อกได้นะผมคงจะขอล็อกแล้วล่ะนะครับให้ ID หลักผมอาจจะได้รอบนี้ ID หลักผมได้ติดรางวัลนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รางวัลที่ 1 รางวัลที่2ครับ คือมันล็อกไม่ได้ครับ เกมทำการสุ่มอย่างที่บอกนะครับว่าญี่ปุ่นค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องของข้อกฎหมายนะเขาไม่ทำอะไรที่เสี่ยงๆเพราะว่าคือถ้าเกิดเป็นบริษัทเกมอื่นๆเขาอาจจะทำเกมอย่างเดียวอาจจะแบบเอ้ยมีนู่นนี่นั่นที่แบบหลบเลี่ยงได้นะครับ แต่ว่าของไลน์อ่ะมันมีอื่นๆเยอะแยะมากมาย มันส่งผลกระทบในภาพรวมนะ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ทำเรื่องแบบนี้ เรียกได้ว่าสุ่มแน่นอน แต่ว่าจะไปสุ่มออกแบบ ID ค้อนน้อยๆเล่นน้อยๆไหม มันก็ไม่ได้ผิดใช่ป่ะ เพราะว่ามันก็ถือว่าสุ่มเพียงแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดว่าเฮ้ยทำไมไปออก ID ที่มันค้อนน้อยๆครับแต่ว่าก็เรียกได้ว่าเอาเป็นว่าแจกจริงนะกันนะซึ่งภาพรวมนะครับก็เห็นว่ารางวัลก็กระจายเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ก็คือออกรางวัลที่ 3 เยอะมากก็คือได้กบ 9 ดาวนะ ผมเห็นได้กันค่อนข้างจะเยอะเท่าที่ดูภาพรวมเนี่ยหลายสิบคนอยู่เหมือนกันที่เห็นนะครับรางวัลที่ 2 ก็ปรับไปเท่าที่เห็นนี้ประมาณสักเกือบ10 คนแล้ว อันนี้คือเท่าที่เห็นนะ ส่วนรางวัลที่ 1 ผมยังไม่เห็นเลยใครเห็นก็มาบอกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนรอบนี้เนี่ยของผมเดี๋ยวเปิดต่อ เดี๋ยวดูว่าจะออกไหมเหมือนรอบนี้น่าจะได้น้อยกว่ารอบที่แล้วครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมติดรางวัลที่ 3 ประมาณ 4-5 ID เลย แล้วก็ติดรางวัลที่ 2 1 ID แต่จุดหนึ่งนะ ผมเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าเฮ้ยมีบางคนแบบว่าบอกว่าเก็บ 10 ค้อนนะครับหรือบางคน 15 ค้อนเห็นว่าเป็น 15 ค้อนไม่ใช่ดิ 25 ค้อนเราได้2ลุงเงี้ยหรือแบบ 35 ค้อนได้3ลุงเงี้ยผมกำลังคิดว่าเขาอาจจะจัดฉากได้ไหมเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะอันนี้ผมยังไม่เคยลองทำนะแต่คิดว่ามันอาจจะทำได้ไหมก็คือไปไล่ทุบค้อน สีดาวเคราะห์ก่อน แล้วก็ให้เห็นว่า มีค้อนแค่เท่านี้แล้วก็ได้ลุงอย่างเดียวนะครับอันนี้คือเดี๋ยวลองทำให้ดูนะว่าแบบเฮ้ยทำได้หรือเปล่าจัดฉากได้หรือเปล่านะครับ ตู้กาชานะเพิ่ม rate เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เกียร์แซ่เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าแซ่จะเพิ่ม rate อีกตอนไหนครับใครอยากจัด Ranger Gear Pack โดยเฉพาะแพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้าทาวน์เซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีนะปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกครับมีแค่ iOS นะในเกม Ranger ครับแต่ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับ Android ก็สามารถที่จะจัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UG Phone ใครเล่นหลาย ID นะครับหนึ่งหน้าจอนะครับเล่นได้หลาย ID 1 อุปกรณ์ครับทำได้หลายเกมนะอันนี้สนใจสอบถามที่ร้านค้าได้นะครับทั้งเติมเกมและบริการโปรแกรมจำลองครับเดี๋ยวไปลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้าทาวน์เซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ มา ID ที่เหลือครับ ID 7เดี๋ยวลองทำให้ดูมันจะมีสัก ID หนึ่งไหมที่จะได้ลุ้งมากกว่า1มาลุ้นกันหน่อยสิ หน่อยไหมโอ้กากมากอันนี้อันเดียวอันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับสมมุติว่าผมทุบแบบนี้ สมมุตินะผมไล่ทุบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะสมมติว่าผมไล่ทุบแบบนี้เลยเรียกได้ว่าในกรณีที่แบบเฮ้ยอยากจะจัดฉากใช่ไหม สมมุตินะ ผมไล่ทุบนะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็เยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวลองทุบให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันจัดฉากได้จริงหรือเปล่า เพราะว่า นี่ค้อนเราก็เห็นนะครับว่าจำนวนค้อนเนี่ยมันลดลงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับสมมุติว่า เฮ้ยก็ออกเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย อ๋อดาวเคราะห์มันจะมี1ตัวกระชานะครับอันนี้เดี๋ยวต้องให้ดูนะเพราะแบบว่าบางทีเราจะไปติดกับนะครับคนที่เขา จัดฉากหรือเปล่าแบบนี้สมมุติว่าเขามาไล่ทุบนะครับสมมุตินะผมสมมุติว่า ไอสี น้ำเงินนะครับเป็นลุงสมมุตินะสีน้ำเงินเป็นลุงหมดเลยแล้วผมจะทุบแค่ดาวเคราะห์สีดำนะครับ นี่สมมติว่าผมจะจัดฉากแบบนี้ ดูว่าจะทำได้ไหม หลายคนจะได้ไม่ติดกับนะเพราะว่าหลายๆเรื่องในเกมครับคือเขาก็จะมีทั้งแบบคนปั่นคนแบบว่าเอามาขิงหรือเอามาล่อหลอกบางทีเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะอยากได้แบบสนุกสนานกันนะครับแต่บางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้ซีเรียสด้วยเพราะว่าเห็นบางคนแบบ64เท่าที่ดูนะที่ผมโพสที่เพจผมเนี่ยเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับประมาณว่า64ค้อนคือสูงที่สุดอ่ะสมมตินะอันนี้สมมติผมต้องการจัดฉากแล้วผมกดเข้ามาให้ดู นี่ผมเก็บแค่110ค้อนนี่ผมไม่ได้สีดำเลยผมไม่ได้สีอื่นเลยผมได้สีลุ้งหมดเลยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะนี่อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูว่าเฮ้ยมันทำได้จริงซึ่งครับคนที่เขาเก็บ เขาอาจจะเก็บเยอะก็ได้ซึ่งผมไม่รู้คืออย่างที่บอกว่าสมมติเก็บ30 40ค้อนก็คือ300 400เนี่ยมันก็ได้แล้วอันนี้คืออย่างที่บอกว่าแบบเนี้ยเขาตัดฉากแต่ว่าบางคนอาจจะดวงดีจริงๆไงคือเห็นบางคนได้3ลุงอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือถือว่าเขาโชคดีนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเก็บแค่30ค้อนนะครับเขาไม่ได้หมายความว่าแค่นั้นนะเขาอาจจะลั่งไล่ทุบก็ได้แล้วเขาก็มาปั่นให้เราเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเองโดนหลอกนะเว้ยว่าค่าเก็บน้อยมันก็เลยกลายเป็นดราม่าแบบนี้มาโดยตลอดนะว่าแบบเฮ้ยทำไมไอคอนน้อยๆมันถึงได้แต่บางคนอาจจะน้อยจริงๆมีไม่ใช่ว่าไม่มีนะผมเห็นบางคนบอกว่าพี่ผมเก็บแค่นี้จริงๆเพราะว่ามันเป็น ID ที่แบบแทบไม่เล่นเลยนะครับเป็น ID ที่แบบเล่นน้อยมากนะครับแต่นี้คือเอาให้ดูนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันเราเองนะครับว่าคุณโดนปั่นหรือเปล่าแบบบางทีเขาได้กัน2ลุงนะครับเล่น เล่น30ค้อนก็คือ300เก็บ300ค้อนก็คือทุบได้30ครั้งประมาณนี้ นะครับ คือผมว่าเอาที่น่าโมโหนะสมมุติว่าเก็บเต็มเอียดเลย64แล้วแบบว่าไม่ออกตั๋ว10เลยอย่างเงี้ยหรือแบบออกตั๋วน้อยมากหรือแบบว่าเฮ้ยอยากได้กบไม่ออกกบเลยไปออกตั๋วหรืออยากได้ตั๋วไม่ออกเลยไปออกกบอันนี้คืออาจจะแบบว่าใช้คำว่าน่าแอบเซ็งนะกันคือผมมองว่าเก็บเยอะอ่ะมันก็ได้ของรางวัลเยอะขึ้นอยู่กับว่าจะได้อะไรแค่นั้นเองนะฉะนั้นก็ประมาณนี้เรียกได้ว่าระวังการโดนจัดฉากนะครับ มาทุบกันต่อ ID 8ไม่ได้รางวัลใหญ่นะครับผมมองว่าผมได้กบหรือว่าตั๋วผมโอเคนะอย่าง ID นี้ ตั๋ว ก็เอาไปเปิดโคตรมืด <laughs> คือรอบนี้คนจะรอโคตรมืดซะเยอะครับเพราะว่าตัวเก่งๆมันผุดขึ้นมาหลายตัวนะครับส่วนตัวโคตรแสงเนี่ยมันก็ดีแหละแต่ว่ามันค่อนข้างจะเก่านะเดี๋ยวดูว่าจะมีสัก ID หนึ่งของผมไหมที่แบบว่าจะได้2ลุงหรือ3ลุงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปั่นทำเป็นปกนะ นะครับว่าแบบระวังนะครับอันนี้ก็ได้ตั๋วมา17แบบนี้ก็ยังโอเคนะครับ มาทุบกันต่อ ID 9นะครับดูทรงและรางวัลที่3รอบนี้สงสัยจะได้สัก2 ID ก็ยังดีมาลุ้นกันหน่อย รางวัลที่3ก็ยังดีนะยิ่งไปตกกับ ID ที่แบบมีกบ9ดาว3ตัวอันนี้โอเคนะ นะครับดีกว่าแบบ ไม่ได้เลยครับส่วนถ้าเกิดแบบได้ตั๋วเฮ้ยโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดฉากก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมต้องจัดฉากเอามาทำเป็นปกก่อน เดี๋ยวผมจัดฉากก่อนนะครับ นี่นะครับคือตรงนี้เนี่ยถ้าเอาแน่นอนนะให้เขาอะกดประวัติการรับให้ดูนะครับเราจะได้รู้ว่า เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาตั้งใจมาปั่นเราหรือเปล่านะครับคืออย่างที่บอกว่ามีอยู่จริงนะแบบคนที่เก็บน้อยๆแล้วแบบได้รางวัลมีอยู่จริงแน่นอนครับแต่คนที่แบบว่าเขาปั่นอ่ะผมว่าก็มีเยอะ มีเยอะอยู่เหมือนกันโอ้โหนี่ได้ตั๋ว10สีนี้นี่มันจำจริงๆนะครับ ผมได้ปกแล้วนะนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนื้อคลิปนะจะได้รู้นะครับว่าเนี่ยมันมีแบบนี้อยู่จริงนะครับ โอ้โหได้ตั๋วเยอะว่าโห ID นี้ ID 9โชคดีครับ โห ID 9นี่หลังๆผมดวงค่อนข้างจะดีนะ คือ Ranger ก็เปิดได้นะครับเกียร์ก็ได้บ้างมั้งน่าจะนะคือ ID เยอะจำไม่ได้ครับโอ้โหออกตั๋วเพียบเลย นะครับซึ่งตั๋วก็อย่างที่บอกครับจะไปลุ้นแสงครับไปลุ้นมืดนะครับยังไงก็ได้นะ ถ้า มีครบหมดแล้วครับ ไม่มีตัวที่ต้องการแล้วครับก็ไปรอเปิดโคโลโบกุมภานะครับซึ่งผมไม่รู้เลยว่าแบบปีนี้เนี่ย คือโดยปกติเนี่ยกุมภานะครับ Ranger จะค่อนข้างดังแต่ไม่เก่งเพราะว่ามันเป็นรอบขายเกียร์ซึ่งปีนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นไหมอ่ะผมขออนุญาตครับอยากจะปั่นเอามาทำปกนะครับ นะครับว่า นี่ล็อกยูทหรือเปล่านะครับ นี่เก็บ2ค้อนได้2รุ้งครับคืออย่างที่บอกว่าถ้าจะเอาชัวร์นะว่าแบบเขาปั่นหรือไม่ปั่นเนี่ยให้เขากดให้ดูนี่ว่าแบบรับรางวัลอะไรไปบ้างให้เขากดแบบนี้ให้ดูเลยนะเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ารับแล้วเนี่ยผมได้โห26ตัว อ่ะมาทุบ ลุ้นกัน รางวัลที่3อ่ะตามปกติครับเพราะว่าการันตีรางวัลที่4นะครับ มาทุบกันต่อ ID 10นะครับ ID 10กบผมล้นแล้วอะถ้าเกิดติดรางวัลที่3ก็แต่ก็เอาไว้ก่อนนะเพราะว่า กบนะครับกบ9ดาวยังจะเป็นอยู่ด้วยความที่ว่าแผนของผู้พัฒนาครับยังไม่ได้มีแผนนะที่จะขยับ Ranger นะครับเป็น9ดาว Ultra 9ดาว Hyper นะครับยังไม่มีในปีนี้นะเหมือนจะยังไม่ได้ยินนะครับถ้ามีก็จะแบบว่าไปเป็นปลายปีเลยหรือไม่ก็จะเป็นปีหน้านะ นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่า9ดาวนะครับใช้กบ4ตัวยังค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะผมว่ายังสนุกอยู่โอเคได้ตัวกาชา32ใบโอเคแบบนี้ผมโอเคนะเพราะว่า ID นี้ผมยังไม่มีในส่วนของ บอสมืดก็เดี๋ยวไปรอลุ้นบอสมืดแล้วกันนะตู้แสงผมคงไม่เปิดนะแล้ว ID นี้ผมลุ้นบอสมืดนะครับ มาทุบกันต่อ ID ลึกลับนะครับ ลึกลับนี่ กบก็น่าจะเยอะนะตัวกับกดรับ ruby ก่อนอันนี้ผมไม่ได้รับ ruby เลยนะครับ เฮ้ยรับไปยังเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยังไม่ได้รับอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ID ทิ้งร้างไว้เนี่ย ด้วยความที่ว่า ID เนี้ยผมจะเล่นใน iPad ตลอดเลยนะครับจากนั้นเนี่ย Ruby ต้องมารับใน Android นะเพราะว่าจะได้เปิดกาชานะครับอ่ะมาลุ้นกันครับ ID นี้ โอ้โห max หมดแล้วอะเป้าหมายผม ID นี้คงน่าจะเป็นโคลาโบแล้วนะครับเพราะว่าตัวเก่งนี่ ได้หมดเลยนะครับเต็มที่อาจจะไปลุ้น ตัวมืด เฮ้ยผมปั้นไปหมดแล้วนี่ว่าอ่ะไอปั้นไปแบบนี้นะ ID 9เมื่อกี้ผมไปดูนะผมเพิ่งปั้นไปหมดเลยเดี๋ยวดูว่าจะแจกไหมแบบประมาณว่า ID ไหนเพิ่งจะปั้น9ดาวแม็กไปสดๆร้อนๆอ่ะโอเคโอเค โอ้โหเดี๋ยวจะแบบมาติดรางวัลเฉยเลยนะ โอ้โหได้ตั๋วกาชา29ใบโอเคนะครับ มาทุบกันต่อ ID ขโมยแฟน ID สุดท้ายรอบนี้ก็เรียกได้ว่าติดรางวัลที่3 2 ID ผมว่าโอเคนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าภาพรวมเนี่ยเท่าที่เห็นคือแจกกระจายมากขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่คือกากมากครับกากเลยเอาตรงๆนะแจกแบบว่า โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยครับอ่ะมาลุ้นกันครับขอติดรางวัลบ้างมาดูซิ ID นี้ จะซุปเปอร์ดวงเฮงอีกหรือเปล่า น่าจะมีค้อนเยอะนะ ID นี้ อันเดียวโหอ่ะเป็น ID ที่ผมเก็บค้อนเยอะที่สุดนะก็คือ46ค้อนนะครับเท่าที่ เก็บนะครับ ID ส่วนใหญ่ผมจะประมาณเนี้ย30 40อ่ะไม่ได้ก็ไปลุ้นตั๋วกาชานะครับนะเพราะว่าเป้าหมาย เหลืออะไรอีกบ้างอ่ะทีนี้โอ้โหรางวัลที่5ไม่ได้โอ้โหโคตรเลยอ่ะอย่างเงี้ยเซ็งอย่างเงี้ยอาจจะเซ็งหน่อยอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจได้ครับอ่ะ78ตัวนะครับเป้าหมาย ID นี้นะครับก็บอลมืด9ดาวแม็กแล้วนะครับ อาจจะเปิดหา ตัว แสงตัวแสงที่อยากได้อาจจะเป็นบาวล็อกนะครับที่เหลือเนี่ยมืดเนี่ยมืดผมอยากได้โยมทูตนะครับอยากได้สล็อตพวกนี้มาหมดเลยนะครับมาหมดเลยนะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าเราอาจจะโดนเขาปั่นก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาชัวร์นะว่าแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าปั่นหรือเปล่าเนี่ยก็ให้เขากดให้ดูนะครับว่าเนี่ยกดประวัติการรับให้ดูว่ามันตรงกันไหมถ้าสมมติตรงกันจริงๆซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็มีอยู่จริงนั่นแหละนะครับที่เขาอาจจะแบบเก็บค้อนน้อยแล้วก็ได้รางวัลอาจจะแบบติดรางวัลที่3หรือรางวัลที่2อันนี้มีอยู่จริงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นก็มีอยู่จริงแต่ว่าบางคนเขาอาจจะปั่นนะครับว่าแบบเอ้ยเก็บค้อนน้อยมันก็เลยทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าอยากจะเก็บค้อนน้อยๆเพื่อที่จะได้รางวัลอย่างที่บอกว่าไม่เสมอไปครับเกมเขาสุ่มอะไรอย่างที่บอกว่าการสุ่มเนี่ยมันอาจจะรู้สึกขัดหูขัดตานิดนึงประมาณว่าคนเก็บเยอะๆเราไม่ได้ครับแต่อย่างน้อยก็มองเป็นรางวัลอื่นแล้วกันนะถ้าสมมติมองว่าเฮ้ยได้เป็นตัวกาชาแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นโคตรแสงโคตรมืดตัวที่เราต้องการพอดีเนี่ยมันก็คือถือว่าโชคดีอ่ะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะในเรื่องของดาวตกนะครับเป้าหมายต่อไปก็จะไปรอกันที่โคตรแสงโคตรมืดนะครับซึ่งเน้นย้ำอีกครั้งนะยังมีคำถามอยู่เลยนะครับโคตรแสงนะครับก็จบด่านวิ่งถ้ามาเลยก็13นะครับถ้า delay วัน2วันก็14 15หลังจากนั้นประมาณ1สัปดาห์ก็จะเป็นโคตรมืดนะครับซึ่ง Ranger ตัวเก่ามาหมดทุกตัวที่ไม่เกี่ยวกับ NFT ไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับก็จะมาทั้งหมดนะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้ด้วยกันอ่ะได้อะไรมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเอาแบบติดรางวัล1 2 3นะเพราะรอบนี้ผมยังไม่เห็นรางวัลที่1เลยนะครับว่าคนไทยได้หรือเปล่าแต่รางวัลที่2เห็นเยอะแล้วเห็นประมาณสักเกือบ10คนแล้วรางวัลที่3นี่เยอะเลยหลาย10คนนะเรียกได้ว่าได้รางวัลอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนใครอยากจะเติมมาเติมเปิดเติมตุนไปลองเปิดโค้ดสั่งโค้ดมืดครับหรือว่าอยากจัดแพ็คครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ้น้ำการค้าทอเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า5ปีแล้วปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกในเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะครับแต่ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android ก็จัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UG4 นะเล่นหลาย ID ครับอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะสอบถามร้านค้าได้เลยครับว่ามีเกมไหนเล่นได้บ้างครับทำไงบ้างครับสนใจนะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทั้งเติมเกมแล้วก็บริการโปรแกรมจำลองนะแปะลิงก์ร้านไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้าทอปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ